สวัสดีครับผม Sakapon Chanburanavach นะครับวันนี้นะครับก็อยากที่จะมาพูดคุยทางด้านของ การใช้รถในวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเครื่องของการใช้รถเนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆเลยแต่น้ำมันเครื่องในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยระยะทางมันไม่ใช่ตัวปัญหาปัญหาคือรถติดมากกว่า ถึงแม้ว่าระยะทางมันไม่ได้แต่เมื่อรถติดเนี่ย เครื่องยนต์จะต้องเดินอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราเลยมาดูว่าจะมีสารเพิ่มประสิทธิภาพชนิดใดที่สามารถช่วยในการลดความร้อนของห้องเครื่องยนต์ วันนี้ก็เลยมาแนะนำครับผลิตภัณฑ์ของ G Pro G Pro ตัวนี้ครับเป็นสารเคลือบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์สารตัวนี้ครับเป็นสารที่นาโน แตกตัวด้วยความร้อน และสำคัญที่สุดครับมันเล็กมากเล็กถึงขนาดเป็นนาโนเข้าไปแทรกซึมยังจุดที่ได้รับการสึกหรอรถโดยทั่วไปห้องเครื่องยนต์มันก็เหมือนกระบอกสูบกับลูกสูบที่มีการเสียดสีกัน เมื่อใช้มากๆการเสียดสีปุ๊บอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะเป็นรอยทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นั้นลดลง วันนี้สารเคลือบเครื่องยนต์ของ G Pro ตัวนี้นำมาเพื่อทดแทนการสึกหรอนั้นทำให้เครื่องยนต์ฟิตใหม่เหมือนเดิมสิ่งที่สำคัญที่สุดครับของน้ำยาสารเคลือบตัวนี้เนี่ยคือการที่วันนี้ เราใช้รถไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ แท้งแตกแท้งรั่ว น้ำมันในห้องเครื่องยนต์นั้นไหลหมดเลยในระหว่างนั้นเราจำเป็นที่จะต้องหาอู่หรือศูนย์ซ่อมถ้าใช้น้ำมันเครื่อง G Pro สารเคลือบของเครื่องยนต์ของเราหลังจากผ่านพ้นไปแล้วของการใช้3ครั้งด้วยกัน3ครั้งนะเน้นย้ำว่า3ครั้ง เรายืนยันว่า รถยนต์คันนั้น วิ่งได้แม้ไม่มีน้ำมันเครื่องเกินกว่า100กิโลแน่นอนวันนี้เราได้มีโอกาสในการทดสอบครับโดยการเอารถของผมเองนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกหมดเลยจากนั้นครับเรามาวิ่งเพียวๆเราตั้งเป้าไม่เยอะครับเพียงแค่100กิโลแต่ผลปรากฏว่าเกินกว่า100กิโลแล้วเครื่องยังไม่มีสิ่งผิดปกติเลยเครื่องไม่ติดเครื่องไม่มีเสียงร้องความร้อนยังคงเหมือนเดิมหมดเลย วันนี้เราจึงกล้าการันตีว่าหากใช้สารเคลือบเครื่องยนต์เพิ่มประสิทธิภาพของ G Pro แล้ว ยืนยันได้เลยครับว่า วิ่งได้แม้ไม่มีน้ำมันเครื่องเกินกว่า100กิโล เมื่อยามจำเป็นนั่นคือสิ่งที่สามารถทดแทนและช่วยเหลือได้ สารเคลือบเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสามารถช่วยลดความร้อนในห้องเครื่องยนต์นี่คือสิ่งที่หนึ่งนะครับลดความร้อนในห้องเครื่องยนต์2ครับทำให้เครื่องเดินเรียบนิ่มเมื่อห้องเครื่องยนต์ ลดความร้อนลงไปอุปกรณ์ยางทุกชนิดก็ยืดอายุไปในตัวด้วย และสุดท้ายแล้วนะครับรับรองและการันตีว่าเมื่อเครื่องยนต์ลดลงประสิทธิภาพดีขึ้นลื่นไหลขึ้นการเหยียบคันเร่งก็เหยียบด้วย ความรู้สึกที่เบาลง สุดท้ายก็คือการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับยืนยันครับประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงตั้งแต่ 20% ขึ้นไปครับนี่คือสารเพิ่มประสิทธิภาพของ G-Pro ครับของเรานั้นมีหลายไซส์ด้วยกันนะครับอันนี้สำหรับรถเก๋งรถกระบะโดยทั่วไป1ขวดครับต่อรถ1คันประมาณน้ำมันเครื่อง 5-6 ลิตร แต่ขวดนี้ครับเป็นขวดใหญ่ครับเป็นแกลลอนนะฮะอันนี้ใช้กับรถบรรทุกที่ต้องใช้น้ำมันเครื่องตั้งแต่10 ลิตรหรือ12 ลิตรขึ้นไป ปัจจุบันนี้เรามีพัฒนาถึงรุ่นที่ใช้กับรถจักรยานยนต์ด้วยนะครับนี่คือสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์ G Pro ครับ